มันโหลด test แป๊บนึงนะครับผมไม่ทราบสัญญาณมันเป็นอะไร
โอเคเสียงกำลังดีเลย <laughs> เดี๋ยวขอเช็คดูอะไรพวกนี้กันนะครับผม โอเค ก็สวัสดีด้วยนะครับ คือ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวขอปิดเสียงกันนะโอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อุ้ย วันนี้ผมจะมาแถลงคือผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็ทำการลบคลิปเก่าๆหมดแล้ว เพราะว่าจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามมานาน สองปีแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่ยังกด subscribe กันอยู่ตอนนี้ครับ โอเค วันนี้เราก็มาเล่นกันเล่นๆนะ Dead by Daylight ครับ แล้วก็จะมีเกมแบบเนื้อเรื่องมาให้นะครับ ก็รอติดตามชมได้นะครับผม ตอนนี้คือจะมีแพลนทำสองเกมนะครับ เป็น Far Cry กับ Devil May Cry ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นภาคเก่าๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะมาแปลแล้วก็เอามาเล่นให้ดูกันนะครับ โอเค แล้วรอหาห้อง ได้ยินเสียงเกมไหมอ่ะ ตอนนี้คือจะมีแพลนครับ ต้องก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าแบบเสียงลมอะไรเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค หาห้องนานมากเลยเล่นเซอร์คนเดียว เล่นเซอร์คนเดียวมันปราดเปลี่ยวหัวใจก็ถ้ามองไม่ชัดเดี๋ยวผมปรับให้ก่อนนะครับผมแป๊บนึงนะจ๊ะระหว่างรอเดี๋ยวผม แล้วผมก็อันนี้เป็น test live นะครับเพิ่งกลับมาก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าภาพมันเบลอหรืออะไรนะครับ เล่นเซอร์ได้เดี๋ยวของห้องน้ำได้เลย เดี๋ยวไปเล่นฆาตกรก่อนแล้วกันนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นฆาตกรนะจะว่าไป ก็เล่นแต่ เซอร์นี่แหละ ฆาตกรก็นานๆทีมาเล่นนะครับ เราเล่นด็อกเตอร์แล้วกัน เอ่อ นวงเหนียวนะ อะไรดีอ่ะ นี่แล้วนะ โอเค ก็สำหรับใครที่ อยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราหาห้องก่อนนะฮะ แหม หาหน้าแล้วเลย ตอนเล่นคนเดียวนี่หาอย่างง่ายเลยนะ เข้ามาไลฟ์แล้วแบบหานานมาก โอเคเจอแล้วแหม ต้องให้บ่นนะแก ไม่ได้เลย โอ้โหเจอเซอร์โหดๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ ตัวอะไรไปเล่นดี ไมเคิลไหม ไมเคิลแฮกลูม จริงเป็นความหวัง ผมว่าไมเคิล ไมเคิลผมมันต้องมีแบบ add-on โกงๆของฆาตกรอ่ะ ผมว่ามันยังไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมเล่นนี่แล้วนะ เดอะเรดไปเลย <laughs> รู้ว่าเล่นยังไงละแหม ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเล่นดี เดี๋ยวเอาบัตรฮาวไปแล้วกันแหม จะได้มองเห็นนะฮะ เลือดนานหน่อย เซอร์ตัวร้ายกับผู้ร้ายกาจเนี่ย เฮ้ย แหม เซอร์ตัวร้ายผู้ร้ายกาจนะ เล่นซะน่ารักเชียว มีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำ quest ก่อนนะครับ เจอเซอร์จูโหดๆยาวๆเลยเกมนี้ ไม่น่าจะไหว อ่ามาอีกคนละ แหม ครบละ เซอร์ พร้อมจะโดนเซอร์ฆ่าแล้ว <laughs> เราไม่ไหวแล้วนะ โอเค ก็ อย่าลืมฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็ช่วยๆกันหน่อย <laughs> สำหรับคนที่ดูอยู่นะไลฟ์สองคนตอนนี้นะครับผม ฝาก กดซับด้วยนะครับ ถ้า ดูอยู่ <laughs> พูดอะไรเนี่ย มันติดขัดไปหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้กลับมาไลฟ์เกมนานก็ต้องขอโทษนะครับ ที่หายไป หลายช่วงสองสามปีมาเนี่ยหายไปเลยนะฮะ ก็คือเพิ่งกลับมาทำใหม่ <laughs> กับพวกกลุ่มเพื่อนๆผมก็เหมือนกันนะฮะ อ่า ก็เล่นเกมกันยาวๆเลย แหมรอนานมากเลยอ่ะ มาแล้ว บอร์ดวุ่นวาย แต่ คิงของแค้วนะคิงของแค้ว จะมีไปทำไมนะฮะไอหัวแมงมุมเนี่ยยังไงก็ไม่ได้นี่อยู่แล้ว เปิดมาก็เจอเฟิงหมินก็ ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้เลยก็อย่างนี้เลย พุ่ง ปรากฏตัว สเต็ปไหมไม่มีสเต็ปแรกวิ่งตีอย่างนี้อ้อมไม้อ้อมไม้หรอเล่นวนไม้หรอ นู่นไปนู่น ไปนู่นแล้วยังไงเราก็ไล่ยาวๆเลยครับผมเอาบัตรพาวมานะเห็นเลือดนะ เห็นเลือดง่ายเลยนะเห็นไหมสีแดงๆ เฟิงหมินก็ปล่อยโลกหน่อยเถอะแหม เฮ้ยโอ้ยเนียมาไม่ครับยังยัง เรา เราว่าผมว่าเราน่าจะรีบเกมไวกันหน่อยแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะล่องหนก่อนนะ จะ โอเค อุ้ยโหตีกระดิ่งไวมากเลยแอดออนดีเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวผมขอลองหาใกล้ๆก่อนนะ อ่า ไม่น่าจะมีแล้ว เฮ้ยตรงนี้ มีที่เฟิงหมินนี่นี่หว่าอ้าวแหลก แหลกเลย ไม่ใช่มาอยู่นี่นะเนี่ยเนี่ย เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นเลยเนี่ย อ้าว อย่างนี้ก็สวยสิกำลังเดินไปฝั่งนู้นเลย จะเรียกผมว่าโซนอีกเนี่ย จริงๆก็ เล่นฆาตกรแบบนี้มันต้องโซนอะเนาะ ถ้าไม่โซนมันก็แบบเล่นยากอะ คือเซอร์เก่งๆก็เต็มไปหมดเลยคิดว่ามี Die Hard ไหมผมว่าไม่มี เรียบร้อย เฮ้ย เอาไอ้นี่ก่อนเลยไหมนี่ก่อนเลยไหม นี่ก่อนเลยไหม ทานาโดโฟเบีย <laughs> เรียบร้อยครับผมทางตีทางลมไม้ ได้ขู่ได้ขู่ มาใกล้ๆก่อนเลยเสร็จแล้วเราจะไปยกเฟิงหมินมา ตรงนี้ นะ ก็ อย่าได้แบบผมเลยผมแบบ ผมก็แบบยังไงอะ ทำเฟสอะนะ อะไรอย่างเงี้ย step back มาหลัง เฮ้ยไม่โดนไม่ถึงโอ้โห ถึงแล้วหนึ่ง เขาจะต้องนี่นะ เขาต้องวางไม้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ step back step back กับหลอกไฟ หลอกไฟ step back step back แบบมั่วๆ step back ไม่เป็น ลมไม้เลยฮะ ไม่ไฟฉงไฟฉายมาแล้วเราจะเอาตัวไฟฉายก่อนเลยผมว่ามันน่าจะรำคาญแบบสุดๆโอเคเขาน่าจะรออยู่ตรงนี้ครับอ้าว เฮ้ยไม่ถึงโอ้โหเกือบเนี่ยเกือบเนี่ย น่าจะได้ลงไม้ไปด้วยนะ โอ้ยไม่ได้ทันไม่ได้ทันล้มหรอก ไม่ทัน <laughs> ไม่ได้ทันคืออะไร <laughs> โอเค โอ้ วางตรงนี้เลยแล้วกันแหม รอช่องต้องเอ๊ะ <laughs> รอช่องรอส่องตั้งนานนะไฟฉายอ่ะเราอ่ะ โอ้ยแต่แบบ ตีระฆังไวมากอ่ะจริงๆยอมใจเลย ผมว่า ตรงนี้ไม่มีนะ มาตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เฟิงหมินเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเฟิงหมินเนี่ยเอามันเลยเอามันเลย เดี๋ยวผมเองก็ได้เขาใช้ไม้บ้านฟ้า เราต้องบีบให้เขาใช้ไม้บ้านฟ้านะเพื่อนจะได้เล่นไม่ได้กัน แน่แน่แน่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมแค่หลอกไฟเท่านั้นใช่ผมหลอกผมหลอกคุณคุณเฟิงหมินผมหลอกคุณ ผมเดินมานี่เลยไง เขาหายไปไหนอะ อ้าว เขามานี่ เขามานี่ เขามานี่ต่อนะฮะ เขามาตรงนี้ เขาเดินมานี่ แล้วเขาอยู่ตรงนี้ อยู่ในกล่องนะครับผม แหม เลื่อนมาอยู่ตรงนี้พอดีนะ เออ โปรเปิดแมปนะเนี่ย <laughs> ก็ล่องหนต่อเลย ไม่จำเป็นต้องรออยู่ช้าอยู่ใหญ่นะ ผมก็จะไปฝั่งนู้นโอ้ยเขา family มากเลยนะ เขาแบบปั่นไฟแบบ โซฟาดอ่ะ เออ เร็วมาก ตรงนี้เลย อ้าว เอ๊ะ ทำไม ทำไมเกมค้างอย่างเงี้ยละตัว เออ แมวนะ <laughs> แจ้งทางผู้พัฒนาเกมด่วนๆเลยนะฮะ เกมค้าง เป็นเพราะเน็ตผมนี่แหละ เฮ้ย เป็นไรเนี่ย อ้าว ทำไมมัน จากค้างยังนี่ อ้าว แล้วผมมานี่ ยืนงง อ้าว เรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ อันนี้น่าจะเน็ตผมแหละ ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรอะไร ผมแบบเสียจังหวะหลายรอบมากเลยนะ เกี่ยวกับเน็ตเนี่ย ผมเลยยังชอบ อุ้ย อุ้ย เน็ตพาเจอ เน็ตพาเจอ อะไรเนี่ย เอ้า เราจักสนุกกันแล้วนะ อ้าว อ้าว ผม อะไรวะเนี่ย อ้าว เอาหลงเลยทีนี้หลง หลงเลย อุ้ย มันทำไมเดินนี่อีกอะ เฮ้ย คุณเห็นหลังต้นไม้เขาเจ็บเขาไม่เป็นไร อ๋อ อ้าว แล้วเขาเพิ่งมาเจ็บตอนนั้น อ้าว เรียบร้อยอะผมเนี่ย อืม very good โอเค โอ้ย เอา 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 อยู่นี่ เอา ผมไม่กล้าขึ้นละ ผมไม่กล้ากระโดดเลย จังหวะนี้ ผมกระโดดไม่เป็นเลย ผมก็ไล่สตีฟแฮมิลตันต่อ อ้าว แล้วผมก็เดินติด อ้าว แล้วผมก็ลงมาตรงนี้เลย โอ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย เอ้า สุดสุดจริงๆ สุดจริงๆ แหม คุณเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้ ตรงนั้น แล้วผมก็ตีเขาโดน แล้วเขาก็ไม่เจ็บไม่เป็นไร สวยสิครับ อ่า แล้วเขาก็ไม่ล้มนะครับผม จังหวะนี้ คืออะไรผมก็ไม่เข้าใจ ดึง ดึงก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย เอ้า โอ้โห ตอนนี้จังหวะนี้ สุดสุดสุดจริงๆ สุดจริงๆ แหม ทำไปเล่นไปนะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ ผมแบบ อื้อหือ ไปไม่เป็นเลยเกมนี้ อ้าว แล้วไม่รู้